สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ ก็เอาภาพเอาวิวในเมืองThunมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์เข้ามาย่างเลาะเล่นในเมืองอีกแล้วพี่น้อง ก็สิมาถ่ายภาพถ่ายวิวสวยๆงามๆ ของเมืองThunมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะอีก ข้างหนึ่งของเมืองThunค่ะพี่น้อง อีกภาพมุมหนึ่งของเมืองThunวิวสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ มาหาย่างเลาะเล่นเลาะในเมืองก็เลยได้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง บ้านเมืองเขาเจ้าก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องในเมืองในตลาดก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องอันนี้ก็คือในตัวเมืองเลยในตลาดเมืองThunเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือคลองน้ำพี่น้องคลองน้ำกั้นกลาง ระหว่างในตัวเมืองเขาเจ้าสิสร้างเมืองติดกับอันแม่น้ำพี่น้อง แล้วมีคลองน้ำสองสาย ที่ว่า อยู่ในเมืองThunเข้ามาสิมีคลองน้ำสองสายพี่น้อง ก็เป็นเมืองที่ว่าสวยพี่น้องเป็นเทิงเมืองอันในหุบเขาและเทิงเมืองคลองแม่น้ำกลางเมืองเลยพี่น้องแม่น้ำThunกลางเมืองในข้าง คลองน้ำนี่ก็สิมีพวกร้านอาหารเนาะพี่น้องมีโต๊ะร้านอาหารช่วงนี้คนก็บ่ทันปานใด คนก็บ่ทันมีปานใด แต่ว่าคันมื้อใดแดดดีๆเต็มเบิดพี่น้องคนนำหมู่นี่นำโต๊ะนำหมู่นี่บ่ได้ว่างจั่งซี้ดอกเป็นบางมื้อ
ไป เราไป
คันมื้อใดแดดดีคนก็หลาย อันนี้ก็ร้านขายหินพี่น้องขายพวกหินหินมงคล หินหลายๆแบบ เป็นพวกหินมงคลพวกหินอันนี้แหละพี่น้อง พวกเครื่องประดับหิน โต๊ะก็สิว่างพี่น้องเพราะว่ามันเป็น อากาศบ่ค่อย แดดบ่ดีปานใดพี่น้องเป็นลมๆ คนก็เลยบ่ค่อยหลาย ซึ่งมันบ่ทันได้ค่ำคักพี่น้องคันค่ำคักก็สิมีคนมากินอาหารกินข้าวกินน้ำเป็นร้านของพวกอิตาลีพี่น้องเป็นอาหารอิตาลี
เข้าวีนมอเด้นะ
ตึกราอาคารบ้านเมืองก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ไป So
ตึกเก่าตึกนี่เก่า
alles okay.
เขาสร้างแต่ รุ่นเก่าๆก็สิประมาณนี้ตึกในเมืองเนาะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็มาจับภาพจับวิวให้พี่ให้
สมน้ำหน้า <laughs> You walk you not look good.
น้องเบิ่งนำคือ เก่าล่ะค่ะ ความสวยงามของ บ้านเมืองเขาเจ้าเนาะเมืองThunสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งนำ ว่าในตัวเมืองแท้ๆมันเป็นจั่งใดในตัวเมืองแท้ๆก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เป็นตึกเป็น ตึกแถวยาวๆเป็นทรง แบบ ทางสไตล์ยุโรปนั่นล่ะเนาะพี่น้อง
Die Wasser finit.
สิบ่ทรงมันก็สิบ่คือตึกทางบ้านเราปานใด
ฮะ Finit.
ออกสไตล์ยุโรปยุโรปก็งามตาไปแบบหนึ่งอีกพี่น้อง
หมอหัดนก Aber de noch nicht start นะ
ไปอีกสไตล์หนึ่งไปอีกแบบหนึ่งงามไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าคลองน้ำนี่ที่เป็น อิหยังที่ว่า ดีมากๆเลยพี่น้องเป็นวิวที่ดีๆเลยแต่แดดร้อนๆร้านอาหารริมแม่น้ำคนก็สิมานั่ง กินกา
Ve.
แฟกินนงกินน้ำโค้กน้ำหยังคุยกันพบปะกันพี่น้อง
Ja.
ก็เป็น เมืองน้อยๆแต่ว่าก็เป็นที่ท่องเที่ยวคนก็มาอยู่พี่น้องนักท่องเที่ยวพวกนี้ก็ เริ่มมาหลายอยู่พวกคนต่างประเทศเวลาวิวก็จบแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ก็ฝากขอบคุณฝาก
ภาพ
กดพี่น้องกดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่เข้ามาเบิ่งเนาะสาวกาฬสินธุ์ก็ <laughs> หนาวนอนห่มผ้าห่มตุสุจั่งซี้ล่ะไปแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆทุก FC ทุกๆท่านที่เข้ามาชมเด้อค่ะเด้อสาวกาฬสินธุ์ครับ กราบขอบพระคุณหลายๆขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย